สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเรามาถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลังจากที่ได้ทำกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ของเล่นเลียนเสียงจักจั่นค่ะ
หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมี สามห่วง สองเงื่อนไข และนำสู่สมดุลสี่มิติ
แล้วพี่มีเหตุผลอะไรเหรอคะถึงต้องทำของเล่นชิ้นนี้
หนึ่ง เพื่อสร้างของเล่นเลียนเสียงจักจั่นด้วยตนเอง สอง เพื่อใช้ทดลองการเกิดเสียง สาม นำความรู้จากการเรียนวิทยาศาสตร์ มาฝึกใช้ทักษะกระบวนการคิดผ่านของเล่นเลียนเสียงจักจั่น และความพอประมาณล่ะ
นำวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นของเล่น ใช้วัสดุอย่างคุ้มค่าไม่เหลือทิ้ง ใช้เวลาทำภายในเวลาที่กำหนด ประดิษฐ์ของเล่นด้วยตัวเองทดแทนการซื้อ และมีกิจกรรมทำร่วมกันในครอบครัว สร้างความอบอุ่นพอประมาณกับฐานะของครอบครัวด้วยค่ะ
และโอโมคิดว่าในการทำของเล่นเลียนเสียงจักจั่นมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีอย่างไรล่ะ
มีการวางแผนเป็นขั้นตอน การใช้กระบวนการทางเทคโนโลยีในการทำของเล่นเลียนเสียงจักจั่นใช้ทักษะของคนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในการทำกิจกรรม นอกจากสามห่วงแล้วยังมีสองเงื่อนไข เงื่อนไขที่หนึ่ง เงื่อนไขความรู้ หนึ่ง ความรอบรู้ สอง ความรอบคอบ สาม ความระมัดระวังไงล่ะ
แล้วความรอบรู้เป็นยังไงเหรอคะ
รู้เกี่ยวกับการเกิดเสียง การเคลื่อนที่ของเสียง การเกิดเสียงสูง การเกิดเสียงต่ำ การเกิดเสียงดัง การเกิดเสียงค่อยไงล่ะ
และความรอบคอบล่ะ
ใฝ่หาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ หรือถามญาติผู้ใหญ่ เช่น ปู่ ย่า ตา ยาย เพื่อนำองค์ความรู้มาวางแผนออกแบบเลือกวัสดุอุปกรณ์ เชื่อมโยงให้เข้ากับหลักการของสเต็มศึกษาไงล่ะ
แล้วความระมัดระวังล่ะคะ
การใช้อุปกรณ์ที่อาจเกิดอันตราย เช่น มีด กรรไกร ไฟ ความร้อนจาก ยางสน
สอง เงื่อนไขคุณธรรม มี หนึ่ง ซื่อสัตย์สุจริต สอง ความเสียสละแบ่งปัน สาม ความขยันอดทน สี่ สติปัญญา มะปาง มะปางรู้ไหมว่า ในการทำของเล่นเลียนเสียงจักจั่นนี้ มะปางได้คุณธรรมซื่อสัตย์สุจริตอย่างไรเหรอ
ในการเตรียมอุปกรณ์เราไม่ควรหยิบสิ่งของของผู้อื่นมาเป็นของตนเองค่ะ
ความเสียสละมีอะไรเหรอมะปาง
อาสาช่วยเหลือเพื่อนที่ยังทำไม่ได้ อาสาช่วยครูเก็บกวาด เก็บอุปกรณ์ แบ่งปันให้เพื่อนที่ไม่มีอุปกรณ์ค่ะ
ความไม่ความขยันอดทนล่ะ
มีความอดทนที่จะทำงานให้เสร็จ มุ่งมั่น มีสมาธิในการทำงานค่ะ
แล้วสติปัญญามีอะไรเหรอมะปาง
ใช้สติปัญญาในการทำกิจกรรม ในการแก้ไขปัญหาเมื่อของเล่นไม่ดัง โดยตั้งสมมติฐานใช้เหตุและผลในการตัดสินใจค่ะ
จากที่เราทำของเล่นเลียนเสียงจักจั่นนี้ เราได้คุณธรรมมาหลายอย่าง มันน่าจะตรงกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ ซื่อสัตย์ สุจริต เสียสละ ความพอเพียง จากสามห่วงและสองเงื่อนไขผ่านไปแล้ว นำสู่สมดุลสี่มิติ มีอะไรมั่งเหรอมะปาง
มิติที่หนึ่ง วัตถุเศรษฐกิจ นำของเหลือใช้มาเพิ่มมูลค่า และสามารถนำไปขายสร้างรายได้ เพื่อเป็นการลดรายจ่าย ฝึกสร้างรายได้ระหว่างเรียนด้วยค่ะ
และสังคมล่ะ
ได้ใช้เวลากับครอบครัว ปู่ ย่า ตา ยาย สร้างสัมพันธภาพอันดีให้กับคุณตา ให้กับครอบครัว โดยเฉพาะคุณปู่ คุณย่า คุณตา และคุณยาย มีความรู้สึกดีใจ ภาคภูมิใจ ที่ตนเองยังมีคุณค่าต่อบุตรหลานค่ะ
สิ่งแวดล้อมใช้ของให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ตัดต้นไม้ จากการใช้ตะเกียบซ้ำ โดยนำมาประดิษฐ์เป็นของเล่น
และพี่ไปเอาตะเกียบมาจากไหนเหรอคะ
อ๋อ พี่ไปเอามาจากร้านก๋วยเตี๋ยว เพราะว่าคนที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาทิ้งแล้วล่ะ
วัฒนธรรมได้ทำของเล่นที่มีตั้งแต่อดีต ภูมิปัญญาท้องถิ่นมีการสืบค้นวิธีการทำของเล่นไทยและสามารถนำทักษะกระบวนการไปทำของเล่นไทยชนิดอื่นๆในครั้งต่อไปและสามารถนำไปเผยแพร่สืบสานเอกลักษณ์ความเป็นไทยต่อไปด้วยนะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการถอดบทเรียนของพวกเรา ตอนจบนี้เราขอฝากเสียงจักจั่นเพราะๆให้ผู้ชมลองไปฟังดูนะคะ ขอบคุณค่ะ
ร่วมแรงร่วมใจไม่เคยไหวหวั่น สมดังคำขวัญอันมีค่า เรียนดีมีวินัยใส่ใจกีฬา ร่วมพัฒนาท้องถิ่นแผ่นดินของเรา